มาให้จนสุดนี้เลยลูก
เอาคนถ่ายให้ฉันก่อนเดี๋ยวป้าถ่ายที่หลัง
โอเค
มาครับ
เอาตรงกลางก่อนนะครับ
ตรงนี้นะคะ
อ่าตรงนี้นะครับ
จอยได้ยังลูก
เดี๋ยวสิเรา
ได้ครับ โอเคได้ครับ
เด็กๆมือถือข้างล่างนะคะผมมือถือป้านะ
เขาเจาะตึกอยู่
ครับผม
หนึ่งสองสามขอบคุณครับกล้องนี้กล้องนี้ลูก
ขอบคุณครับ
ครบแล้วมั้ง
ครับผม
โอเคครับ
โอเคแล้วมั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
ตัวไหนคะ
อ่า
สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากต้องรักมหาสมุทร
ต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series คร
Love Sea The Series ครัั
บ
บ ผมฟอร์ดธิติพงศ์ครับรับบทเป็นมหาสมุทรครับ
ครับผมพิมพ์วัฒนธรรับบทเป็นต้องรักครับ
อ่ะค่ะในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว อี พีแรก
ใช่
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะ
พอพี่แพรถักก็ใจเต้น
ตื่น เป็นวันที่ตื่นเต้นแล้วก็รอคอยมากๆเลยครับ
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆมันเราก็อยากรู้ว่าเหตุแบบหลังจากนี้หลังจากที่ซีรีส์ on ไปแล้วจะเป็นยังไงพี่ๆแฟนคลับที่มาดูในวันนี้จะชอบผลงานชิ้นนี้ของพวกเราไหม อยากรู้ไปหมดเลยครับวันนี้
<laughs> ใช่แล้วก็จะบอกว่าเมื่อกี้วันนี้เป็นไม่ใช่แค่ซีรีส์ด้วย เราร้องเพลงประกอบซีรีส์โชว์กับทุกๆคนครั้งแรกด้วยก็
ใช่ครับ
ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่
ใช่ครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือดีใจมากที่พอมาถึงวันนี้ก็พี่ๆแฟนคลับให้การตอบรับแล้วก็ support พวกเราดีมากจนบัตรก็ sold out ขายจะหมดในวันนี้ครับก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
ใช่ขอบคุณครับ
อ่าเรียกได้ว่ารอบนี้ก็กลับมาแบบว่าสถานที่ก็ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยยังไงแฟนๆก็ยัง support เรา
ใช
เต็มที่เหมือน่เดิม
อาใช่ครับก็ยิ่งแอบตื่นเต้นเนาะเพราะว่าพอสถานที่ใหญ่ขึ้นเราไม่รู้ว่าเอ่อพี่ๆแฟนคลับจะสามารถมาได้ไหมเพราะว่าบางคนก็บินมาไกลมากครับบางคนบินมาจากต่างประเทศด้วยหรือว่าบางคนก็นั่งรถมาจากต่างจังหวัดบางคนนั่งรถไฟมาก็พวกเราเห็นถึงความพยายามของพี่ๆทุกคนมากวันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะมอบความสุขกลับไปให้กับพี่ๆให้ได้มากที่สุดครับ
อ่า
ใช่ครับผม
อืม
อ่ะก่อนหน้านี้เราได้ดู feedback แฟนๆไหมหลังจากที่เราปล่อย Official
อื
Trailer ออกไปแล้ว
ม
ใช่ ที่จริงดูตลอดครับ แล้วก็ถามด้วยเวลาเจอว่าชอบไหมเป็นยังไงบ้างมีอะไรแนะนำหรือเปล่าอะไรเงี้ยพี่แฟนคลับก็บอกว่าชอบมากชอบมากหรือว่าวันนี้ก็บอกว่าเอ้ยอันนี้พี่ว่านิดนึงอะไรเงี้ยก็มีทั้งคำติและว่าคำชมครับก็นำมาปรับปรุงแล้วก็แก้ไขต่อไปครับผม
ใช่ ใช่ครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็พี่ๆก็จะ support เราให้คำชมกันตลอดตลอดตลอดไม่ว่าจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนก็ตามครับน่ารักมากเลยอืม
ใช่
ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าชอบซีนไหนเป็นพิเศษถ้าอ่านคอมเมนต์มาแล้วอย่างนี้ต้องรู้
อื
โอ้โฮเฮ้ยจริงแล้วแต่คนชอบเลย
ม
บางคนก็จะชอบซีนใต้น้ำซีนที่ช่วยชีวิตกันกันท้ายท้ายซีนของ
ใช่ครับ
trailer หรือบางคนก็จะชอบเป็นซีนที่ ที่เอ่อริมหาดก็มีอะไรอย่างเงี้ยมีหลากหลายซีนตามความชอบครับ
ใช่ใช่บางคนก็จะเหมือนตกใจว่าโอ้โฮพวกเราทั้งสองคนลงไปถ่ายกันใต้น้ำแล้วก็ดำกันจริงๆซึ่งแบบมันมีความยากอยู่พี่ๆเขาก็แอบเป็นห่วงเขาพวกเรานิดหนึ่งครับว่าแบบถ่ายกันได้ไหมจะปลอดภัยหรือเปล่าแต่ว่าทุกคนก็คือตั้งตารอซีนนั้นกันมากๆครับส่วนอื่นก็จะมีชอบแบบพิมพ์มาแซวถามมาว่าแบบอยู่ทีมไหนทีมมหาสมุทรทีมคุณต้องรักเพราะเหมือนแบบว่าเปิดเรื่องมาครับเอ่อคุณต้องรักเขาจะมีความแบบเป็นแมวดื้อๆทุกคนก็จะแบบอาไปสงสารมหาสมุทรเสียมากกว่าเลยก็จะแบบเหมือนแบบสลับทีมกันบ้าง
ใช่ ทั้งเรื่องครับไม่ได้เปิดเรื่องเดี๋ยวทุกคนดูไปทั้งเรื่องทุกคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยต้องรักนี่ใจร้ายเนาะเดี๋ยวทุกคนลองดูทุ่กคนลองดูทุกคนรู้สึกว่าโอ้ไม่น่าเลยต้องรัก
ใช่ ใช จริงๆคุณต้องรักไม่ได้ใจร้ายนะ
ไม่น่าเลยมหาสมุทร ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูเราอย่าเพิ่งตัดสินใจไงเราเราตัดสินใจไม่ได้ไงต้องให้ทุกคนเป็นคนตัดสิน
ใช่ เขาเรียกว่ามีเบื้องหลังของทั้งสองตัวละครครับ
อ่ะถามดีกว่า
ใช่
อี พี หนึ่งนี้เราจะต้องไปอยู่ทีมไหน
ที่จริง อี พี หนึ่งนี่ยังเลือกทีมไม่ค่อยได้เพราะต่างคนต่างมาคนละหมัด
ผมผมแอบเจอพี่ๆแฟนคลับรอบล่าสุดก็บอกว่าธีมสีเสื้อวันนี้ครับพี่ๆฟ้าขาวน้ำเงินใครใส่สามสีนี้มาคือเป็นทีมคุณต้องรักแต่คือสีทีมของหนังมันทะเลอยู่แล้วครับเพราะงั้นก็คือทุกคนน่าจะใส่ขาวกับฟ้ามาก็เป็นทีมคุณต้องรักหมดเลยครับ
อ่าไหนไหนคุณมหาสมุทรลองแบบหน่อยซิให้แบบเราได้รับความสนใจจากแฟนๆบ้าง
ใช่ที่จริงอ่ะผมว่าจริงผมไม่ต้องขออะไรเยอะหรอกครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนได้ดูซีรีส์ไปทุกคนจะสงสารมหาสมุทรเองเพราะว่าการว่าเรานี่แหละเป็นฝ่ายที่โดนทำร้าย
<laughs> โอ
โอ้เศร้าเลย <laughs> ไม่
น้ำ
้
ไม่แต่ว่าแต่อยากอยากให้ดูอยากให้ดูแล้วทุกคนจะคือทั้งสองตัวละครมีภูมิหลังที่แตกต่างกันครับเลย
ตาต้องมาแล้วฟอร์ด
ใช่ครับ
รู้สึกว่า คือแต่ช่วงแรกๆอ่ะคุณด้วยความที่คุณต้องรักเขาเป็นคนที่กำแพงสูงมากอะไรอย่างเงี้ยการว่าหมาสมุทรจะกลายเป็นคนที่แบบพยายามจะเข้าหาตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็เลยต้องต้องรอดูทุกคน
ใช่ แต่ก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นทั้งความสนุก ความเฮฮา แล้วก็มุมดราม่าหรือมุมเศร้า มุมตลก ทุกๆอย่างจะเกิดขึ้นในต้องรักมหาสมุทรแน่นอนครับ
ครับผม
อ่ะ อี พี หนึ่งเราจะต้องลุ้นที่สุดช่วงไหนของซีรีส์คะ
อ
ช่วงไหนที่มือเราจะจิกเลย
ืม ผมว่ามันก็จะมีจังเขาเรียกว่าจังหวะ moment แบบ
อือหือ
เอ่อใกล้กัน
เกือบเกือบ
ใกล้ๆกัน
ใช่
เหมือนแบบว่าเหมือนทั้งด้วยความที่ทั้งสองคนเขามีความแบบสูสีกันอยู่แล้วในเรื่องความรักเอยอะไรเอยคือเหมือนผ่านประสบการณ์มาเยอะนี่ก็เป็น Sugar Daddy ด้วยคนนี้เขาก็แบบเป็นไกด์นักดำน้ำเป็นตัวท็อปของเกาะ
อ่า
เพราะงั้นแบบเวลามาเจอกันใกล้ๆกันทุกคนก็จะมีความลุ้นแบบเอ๊ะจะจะจะไปต่อไหมอะไรอย่างงี้ครับก็จะได้เห็นใน
ช่ำชองช่ำชอง ใช่
อี พี หนึ่งแน่นอนครับ
แต่แต่ อี พี นี้ อี พี นี้เกือบเกือบครับยังไม่มีอะไรเพราะเพิ่งรู้จักกันเราต้องไปเรื่อยๆความสัมพันธ์มันต้องค่อยๆขยับไป
อ่าแสดงว่า อี พี หน้ามี
ก็ไม่แน่
อ่า
<laughs>
เรียกได้ว่าแล้วนี่เดี๋ยวเราก็จะโชว์ skill ของการร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
ถูกต้องแล้ว
ครั้งแรก ที่ได้ร้องด้วยครับ
อยากบอกว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์ที่พวกเราร้องร้องเดี่ยวกันเนาะครั้งรอบนี้เราเป็นเพลงเพลงเดี่ยวกันด้วยก็
อืม ร้องเดี่ยวครับ
ก็ยากมากแต่ก็คือเพลงเพลงทั้งสองทั้งทั้งสามเพลงดีกว่าที่แต่งใหม่นะครับเป็นเพลงที่แต่งตาม
อืม
character ตัวละครทั้งคุณต้องรักหมาสมุทรแล้วก็วีวีไข่มุก
วีวีกับไข่มุก
ใช่ซึ่งก็แต่งตามบทแล้วก็แต่งตาม character ซึ่งถ้าทุกคนฟังก็จะนึกถึงนี่คือ mood ของคุณหมาสมุทรนี่คือ mood ของคุณต้องรักแน่นอน
นานไหมไปไปทำเพลงนานไหมครับ
โอ
ซ้อมจำได้ว่าพี่เมย์ส่งส่งส่ง
้
guideline ให้พวกเราตั้งแต่ตอนที่อยู่เกาะครับ
เราใช่เราได้ demo ตอนอยู่เกาะเนาะแต่คิดว่าเขาน่าจะเริ่มกันมาก่อนหน้านั้นสักพักเหมือนกันครับแล้วกว่าเราจะได้อัดจริงๆก็ประมาณช่วงพฤษภาเลย
ใช่ ใช่ก็ผลัดกันซ้อมบนเกาะนี่ก็ซ้อมทุกวันเวลานั่งรถจะไปเปลี่ยนซีนก็จนแบบว่าทุกวันนี้คือเราสามารถร้องเพลงของกันและกันได้หมดแล้วครับ
ใช่ ใช่ <laughs> ใช่
อ่ามาถามเรื่องนี้บอกว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้
อืม
เป็นไงบ้างไหนไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
อัปเดตความสัมพันธ์หน่อยค่ะ
อ่าอัปเดตหน่อยสิยังไงจ๊ะ
อืม ทุกคนครับทุกวันนี้ฉายาหินของผมก็ยังเป็นหินอยู่นะครับอยากบอกให้มั่นใจเอาไว้แต่ว่าก็ดีใจอะดีใจที่แบบได้กลับมาแบบเล่นกับน้องน้องที่สนิทที่สุดละกัน
<laughs> อ่า
อ่า
ในครั้งหนึ่ง
แต่รอบนี้เขาไม่เป็นน้ำธรรมดาเขาเป็นน้ำทะเลน้ำมหาสมุทรเลยนะเขามาแบบ
น้ำแบบยิ่งใหญ่
กัดกร่อน
กัดก่อน
เขาบอกว่าน้ำทะเลนี่มีฤทธิ์กัดกร่อน
ไหนบอกซิวิธีกัดก่อนของเราทำยังไงน้ำบอกหน่อยสิ
กัดกร่อนของน้ำทะเลนี่คือการลูกตือเท่านั้นเพราะน้ำทะเลมีฤทธิ์กัดกร่อน
กัดกร่อน กัด
กัดกัด <laughs> อ๋อเอาไม่เอาไม่
<laughs> กัดกร่อนกัดกร่อนอ่า
กัดก่อนอ่าไม่ได้กัดกร่อนโอเคกัดก่อนครับซึ่งที่จริงคือหมาสมุทรเป็นคนตื้อมากทุกคนเป็นคนที่
แล้วฟอร์ดล่ะ
เอาจริงก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
เออ
เป็น ระบบตื้อไว้ก่อนเผื่อได้
ได้หรือได้ไหม
ก็คราวนี้เขาก็ใจอ่อน
หมายถึงว่าใช้ได้ไหม
อ๋อ
ใช้หน้าวันนี้เขาก็มีความใจอ่อนให้เราบ้างใช
ก็นิดนึงก็รู้ก็รอดูว่าน้ำทะเลเนี่ยจะเค็มหรือจะหวานละกันอื
่ โอ้ย
เออ
ม
ชีวิตจริงล่ะ
ครับ
ชีวิตจริงพี่พีทตอนนี้เราแบบยังไง
โอ้แสบ
อ่า
ผมว่าก็ยัง
เพราะว่ามันแบบภาพเบื้องหลังมันแบบฟอร์ดมันแบบ
จริง
พยายามมากเลยนะ
ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นเบื้องหลัง behind the scene จริงๆครับว่าที่เราอยู่บนเกาะด้วยกันหรือแบบเวลาที่อยู่หลังกล้องอ่ะมันเป็นยังไงน้องมีความแสบขึ้นเยอะมากทุกคน
ว่าว่าหินมันแหลกเป็นทรายหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนได้ดู Behind the Scene เหมือนกันครับ
ไม่ชิงไม่ชิงเรื่องนี้ไม่ชิงเลย
<laughs> อยู่เกาะนี่เหมือนระบบอยู่ด้วยกันนานๆแล้วลืมตัว
ว่า
ก็บางทีก็มาก่อนเราเองก็อ๋ออ๋อโอเคเข้าเข้าใจได้อ่า
ไม่เห็นแบบเหนื่อยไงครับก็คือจะกอดให้กำลังใจแต่ว่าเหมือนเราทุกวันเราแบบผมแบบตื่นเช้ามาใช่ไหมครับตีห้าตีห้าก็ต้องเป็นคุณต้องรักแล้วเราเสร็จปุ๊บสี่ทุ่มครึ่งก็คือได้พักผ่อนตื่นมาก็เป็นคุณต้องรักก็เลยแบบเราก็จะจูนอินอยู่ด้วยกันตลอด
อ่าจูดี้เป็นคนอ๋อคือคือที่มาก่อนนี่คือคุณต้องรักมาก่อนไม่ใช่พี่พีมาก่อน
ใช่นั่นคือคุณต้องรักครับทุกคน
อ๋อ
อ่ะแล้วไปแล้วไป
แล้วฟอร์ดเราจะทำยังไงต่อไปมันระยะเวลามันก็สองปีแล้วมันก็น่าจะได้แบบ
เราเราเราใช้ลูกเดิมตลอดครับเราลูกเข้าหา รูปใจอ่อนสักวันต้องใจอ่อนครับถ้าเขาไม่ชอบเดี๋ยวเขาก็เตะเราออกไปเอง
เอ้ยแต่
อุ๊บ
แต่เขามี
แต่เรายังไม่เคยถูกเตะนะ
อุ๊ยเขาไม่กล้าเตะหรอกเขาไม่แต่กอดเลยดิ
โอ้ยก็เห็นไหมล่ะถึงแม้จะแกล้งก็ตามแต่ก็ยังรักเสมอนั่นแหละ
อ่ะไหนขอดูวิธีอ้อนแบบน้ำหน่อยสิว่าปีแบบเรื่องที่สองแล้วมัน
อ่า
พัฒนาการการอ้อนผีมันเป็นยังไง
ที่ที่จริงอะผมไม่ค่อยอ้อนหรอกแค่แบบถ้าอยู่ถ้าอยู่ในห้องก็พี่ๆเขาก็นอนเหนื่อยอะ
อันนี้คือไม่ค่อยอ้อน
อ่า
ใช่
อื
อ่ะเอ้ยโดน
ครับ
ม
ห้ามแล้วอะค่ะ
จะมีความแบบ
เออถ้า
โดนคุมกำเนิดแล้ว
ไปเหลือแค่ feel น้องฟอร์ดจากพี่ฟอร์ดจะเหลือแค่น้องฟอร์ดตัว
เออ
ใช
เล็กๆค่รับ
เออ
อืม
อ่าโดนคุมกำเนิดเรียบร้อยแล้วตอน
<laughs>
<laughs>
อ่ะสุดท้ายให้ฝากแฟนๆหน่อยสำหรับต้องรักมหาสมุทรค่ะ
ครับผมทุกคนขอฝากด้วยนะครับต้องรักมหาสมุทร Love Sea Series ครับก็เชื่อว่าเป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนจะได้ดูแล้วก็สนุกฟินแล้วก็ครบรสมากๆเลยครับทุกคนก็สามารถรับชมนะครับตอนแรกนะครับทุกคนได้ตั้งแต่วันที่
ใช่ครับ
เก้า มิถุนายนนี้นะครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งทุกวันอาทิตย์ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ
ครับผมและสามารถรับชมเป็นเวอร์ชันออนไลน์นะครับแบบ uncut ที่ที่แอป iQIYI และเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม เวลา ห้าทุ่มครึ่งในวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับ
ครับผมและที่สำคัญตอนนี้นะครับเพลงประกอบซีรีส์ของเราทั้งสามเพลงได้ปล่อยแล้วนะครับทุกคนทุกคนสามารถฟังได้ที่ มี วาย Music และทุกสตรีมมิ่งเลยครับทุกคน
ใช่ครับอ่า
ชื่อเพลงของผมเป็นต้องรักและเปล่าครับ
ต้องรักแล้วเปล่า
ต้องรักและเปล่าอ่า
อ่าใช่ส่วนของผมก็คือจะชื่อเพลงว่าไม่กล้าฝัน
อ่าส่วนของสองสาวจะชื่อว่า
อืม บอกก่อนได้ไหมอืม
อ่าซึ่งถ้าทุกคน search ไม่เจอ search เป็นชื่อพวกเราก็ได้ครับจะเจอง่ายเป็นฟอร์ดธิติพงศ์แบบพีทวสุธรหรือว่าเป็นชื่อพี่อาญาหรือพี่ชัญญาก็จะเจอครับผม
ใช่ครับก็ขอฝากด้วยนะครับรับรองว่าทุกคนจะชุ่มฉ่ำหัวใจเหมือนได้ไปดูอยู่ใต้ทะเลแน่นอนครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
เอ๊ะค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
อ่ะสุดท้ายต้องทำท่าแบบชุ่มฉ่ำการันตีความแซ่บของเรื่องแบบ
อ่ะชุ่มฉ่ำ
อ่าช่วยโยนโจทย์แบบ
เอาละ ถ้าถ้าให้ผมคิดเนี่ย
อ่าไหนยังไงอ่ะ
เอาไปชุ่มฉ่ำตัว
<laughs> ขอบคุณครั
<laughs> ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
บ
โอเคค่ะ